ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พรายกระซิบแข้งหงส์ไม่แฮปปี้ ซาลาห์โอเคค่าแรงจ่อต่อสัญญาลิเวอร์พูล โมฮาเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมลิเวอร์พูลเตรียมสะบัดปากกาต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลแล้ว หลังได้ค่าแรงก้อนโตอย่างที่ต้องการอันเป็นการทำลายเพดานของสโมสร ท่ามกลางความไม่พอใจของเพื่อนร่วมทีมหงส์แดง ดาวเตะวัย 29 ปีเหลือสัญญากับทีมแอนฟิลด์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ขณะที่สื่อหลายสำนักคาดกันว่าเขาใกล้บรรลุข้อตกลงกับต้นสังกัดได้แล้วจากความคืบหน้าล่าสุด ต่อกรณีของสตาร์ทีมชาติอียิปต์กาเบรียล อักบอลฮออดีตดาวเตะทีมแอสตันวิลล่าในฐานะ commentator อ้างว่าได้รับรู้ข้อมูลมาว่าลิเวอร์พูลยอมทำลายเพดานค่าแรงด้วยการจ่ายให้ซาลาห์สูงถึงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์อย่างที่ตัวนักเตะเรียกร้อง ซึ่งเขามั่นใจว่าจะสร้างปัญหาให้กับทีมเรดแมชชีนเอง ผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลเพราะผมได้ยินมาว่าซาลาห์ใกล้ต่อสัญญาใหม่ ภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ อักบอลฮอเอ่ยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ ปัญหาคือหากลิเวอร์พูลให้เงินก้อนโตนั้นกับเขา มาเน่ก็ต้องการเท่ากัน และฟานไดค์จะต้องการปรับสัญญาใหม่ เพราะเขาเพิ่งต่อสัญญาไป เมื่อคุณทำลายเพดานค่าแรงในสโมสร นักเตะคนอื่นๆก็อยากได้เพิ่มขึ้น หากซาลาห์ได้เงินสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ มาเน่ก็ต้องการสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ ลิเวอร์พูลน่าจะกำลังคิดว่าเราจะให้เขาได้ไหมในเมื่อเรามีดิอาซที่ย้ายมาใหม่ และเป็นนักเตะชั้นดี มันน่าสนใจมากและมันแพงเกินไปสำหรับลิเวอร์พูลมันจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่หากผมเป็นโมซาลาห์ผมจะขอตามที่ผมสมควรได้รับ และเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับรายได้ของเนย์มาร์ เมสซี่ และเอ็มบัปเป้ ทางนี้นอกจากซาลาห์แล้วซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟิร์มิโนกำลังจะหมดสัญญากับรั้วแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นหน้าเช่นกัน ขณะที่ดาวดังอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์ อลิซอน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและแอนดรูว์ โรเบร์ตสัน ต่างก็ต่อสัญญาใหม่ไปแล้วเมื่อ 12 เดือนก่อน Breaking ตามรายงานของ Sky Sport ออสเตรียระบุว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับทางเอเย่นต์ส่วนตัวและพ่อของคาริม อาเดเยมีกองหน้าอนาคตไกลวัย 20 ปีของเรดบูลซาลซ์บวร์กอยู่ในเวลานี้ แม้ก่อนหน้านี้อาเดเยมีจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์มาตลอดจากที่ผ่านมา แต่ด้วยการเจรจาที่ล่าช้าของพวกเขาทำให้สโมสรซาลซ์บวร์กไม่ค่อยพอใจ พวกเขาจึงเปิดโอกาสให้สำหรับทีมอื่นๆที่มีความสนใจ และต้องการอยากที่เซ็นสัญญากับดาวเตะรายนี้ ได้มีโอกาสคว้าตัวเข้าไปร่วมทีม ทั้งนี้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วอาเดเยมี่ยังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำอย่างอาร์เบไลป์ซิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีความสนใจในตัวของเขาด้วยเช่นเดียวกัน โอโจโกรายงานว่าลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิกและลาซิโอคือสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของวีตินยามิดฟิลด์วัย 22 ปีจาก FC ปอร์โตอยู่ในเวลานี้ ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวในการพัฒนาของดาวเตะรายนี้มาตลอดควบคู่ไปกับหลุยส์ ดิอาซที่พวกเขาเซ็นสัญญาไปก่อนหน้านี้จากปอร์โตเช่นกัน ทั้งนี้กองกลางทีมชาติโปรตุเกสนั้นมีค่าฉีกสัญญากับทางปอร์โตอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร แต่เชื่อว่าน่าจะสามารถต่อรองราคาเขาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ กูตัวตอบข่าวลือเรื่องซาลาห์อาจย้ายจากลิเวอร์พูลซบมาดริดหลังจบซีซั่น ติโบกูตัวในทวารร่างโย่งของเรอัลมาดริดรู้สึกอย่างไรที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูจากลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวลือว่าอาจย้ายซบราชันชุดขาวในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้ จริงๆผมเห็นข่าวลือระหว่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับทีมจากลาลิกาสเปนมานานเป็นปีแล้วซึ่งชื่อของเรอัลมาดริดก็ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในบางครั้งเช่นกัน อดีตมือกาวสิงห์บลูกล่าวกับเอลกัปตัน แต่ถามว่ามีโอกาสที่ซาลาห์จะย้ายมาค้าแข้งในลีกสเปนมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องยากที่นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมใหญ่ๆจะเซ็นสัญญากับทีมใหญ่อื่นๆที่เป็นคู่แข่งแย่งแชมป์ในเวทียุโรปกันโดยตรง อย่างไรก็ตามพวกเราทุกคนแอบคาดหวังอยู่เล็กๆว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงเพราะซาลาห์เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งมากและประสบความสำเร็จสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่สมัยอดีตโน่นแล้วที่นักเตะระดับท็อปจากลีกอังกฤษย้ายเล่นในลีกสเปนแล้วคว้าแชมป์กับทีมได้อย่างมากมาย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการปรับตัวเลย ขนาดผมเองยังทำได้ฉะนั้นถ้าเป็นซาลาห์ล่ะก็คือหายห่วง เขาสามารถเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของ 5 ลีกระดับท็อปได้หมดเลยด้วยซ้ำ เจมส์ เพียสจาก The Athletic รายงานว่าด้วยสถิติในการยิง 11 ประตูและ 4 แอสซิสต์ของโรเบโต ฟิร์มิโนในฤดูกาลนี้ทำให้เขามีส่วนร่วมในการทำประตูของทีมลิเวอร์พูลทุกๆ 111 นาทีในทุกการแข่งขันฤดูกาลนี้ซึ่งดีขึ้นกว่า 2020 ถึง 2021 ที่มีค่าเฉลี่ยตัวเลขนั้นอยู่ที่ 187 นาทีและดีกว่าฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่มีค่าตัวเลขอยู่ที่ 157 นาทีและดีกว่าฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่มีค่าเฉลี่ยตัวเลขที่ 142 นาทีด้วย พูดง่ายๆดีขึ้นกว่า 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ฤดูกาลที่ดีที่สุดของบ๊อบบี้นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนั้นอยู่ที่ฤดูกาล 2017-2018 เมื่อจบฤดูกาลนั้นบ๊อบบี้ยิงประตูได้มากถึง 27 ประตูและ 17 แอสซิสต์จากทุกรายการ โดยมีค่าเฉลี่ยในส่วนร่วมกับประตูของทีมหงส์แดงทุกๆ 95 นาทีเลยทีเดียว ทั้งนี้เจมส์ เพียสเชื่อว่าด้วยผลงานที่ดีขึ้นทันตาเห็นของฟิร์มิโนในฤดูกาลนี้นั้นน่าจะเป็นผลกระทบจากการที่เขาไม่ได้ติดทีมชาติบราซิเลียนเลยนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว โดยเจ้าหน้าที่สโมสรลิเวอร์พูลทีมงานสตาฟโค้ชต่างเชื่อว่าการที่เขาไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติทำให้ร่างกายของเขามีความแข็งแกร่งและรวมไปถึงความมุ่งมั่นที่มุ่งสมาธิไปที่ทีมลิเวอร์พูลอย่างเดียวและน่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ฟอร์มของเขาดีขึ้นด้วยเช่นกัน ดีแอตเลติกรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อทางการพรีเมียร์ลีกให้มีการพิจารณาในการเลื่อนการแข่งขันในเกมที่พวกเขาพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากวันที่ 30 เมษายนในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย หลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะทำการแข่งขันกับเบียร์เรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของรอบ 4 ทีมสุดท้ายเลกแรกไปในวันพุธที่ 27 เมษายนทำให้พวกเขามีเวลาพักไม่ถึง 3 วัน หลังจากนั้นตอนนี้ทุกอย่างน่าจะขึ้นอยู่กับทางพรีเมียร์ลีกและ BT Sport แล้วว่า พวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรบ้างในเรื่องนี้ ซึ่งในงานแถลงข่าวถึงความพร้อมเจอร์เก้น คล็อปป์เองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมไม่เข้าใจเลย ผมเข้าใจว่าผู้คนต้องการดูการแข่งขันฟุตบอลระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลแต่ผมไม่เห็นว่าทำไมทีมใดควรมีข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ลีกและผู้ประกาศจริงๆจะต้องพยายามช่วยเหลือไม่มากก็น้อย เราจะได้เห็นกันว่าจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้ยินอะไรเลย ยังไม่มีใครจาก BT ติดต่อผม แต่ผมจะบอกว่าสามัญสำนึกจะบอกคุณว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อย้ายเกมออกไป หรือทำการเลื่อนเวลาในการแข่งขันออกไปบ้าง ชักเริ่มมีแววเรื่อยๆ บอลหันราคาลิเวอร์พูลคว้า4แชมป์ ร้านภูเมืองพอดีหันอัตราต่อรองลิเวอร์พูลจะคว้า4แชมป์ลงมาเหลือเพียงแทง1จ่าย16แล้ว จากที่ตอนเปิดซีซั่นตั้งไว้ให้ถึงแทง1จ่ายต่อ 1,000 เลยทีเดียว หงแดงเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จหลังปราบเบนฟิก้าในรอบ 8 ทีมสุดท้าย และคู่ต่อสู้ด่านต่อไปคือเบียร์ดาวซึ่งถือว่าไม่ใช่งานหนักมากนัก ทำให้เวลานี้ขยับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งรายการนี้ร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางการสร้างประวัติศาสตร์คว้า4แชมป์หลังได้แชมป์คาราบาวคัพมาครองแล้ว1รายการ ขณะที่พรีเมียร์ลีกก็ไล่จี้แมนซิตี้มาเหลือแค่1แต้ม ส่วน FA คัพก็ยังได้ลุ้นอยู่ โดยมีโปรแกรมพบเรือใบสีฟ้าในรอบรองชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์ที่ 16 เมษายนนี้ อัตราต่อรองลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ 3 รายการขึ้นไป พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก FA คัพและคาราบาวคัพ 16-1 พรีเมียร์ลีก FA คัพและคาราบาวคัพ 8-1 พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพ 5-1 แชมเปี้ยนลีก FA คัพและคาราบาวคัพ 6-1 ลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าคีแรน ทิปเปียร์แบ็คขวาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืนยันว่าเสียงเชียร์ในสนามแอนฟิลด์ของเหล่าเดอะค็อปแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลในค่ำคืนยุโรปนั้นมีความทรงพลังมากยิ่งกว่าในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างสิ้นเชิง แน่นอนทุกๆอย่างมันแตกต่างออกไปทั้งหมดสำหรับในคืนของยุโรปสำหรับที่นั่นมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตอนที่ผมเล่นที่นั่นในพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่าแฟนบอลของพวกเขาต่างพร้อมใจกันมากกว่านี้อาจมีมากกว่านี้ในเกมลีกอื่นๆการพยายามเข้าสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศมันเป็นบรรยากาศที่ดูเดือดจริงๆนั่นเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในวงการฟุตบอลเลยสำหรับบรรยากาศที่นั่น เจอร์เก้น คล็อปป์กระตุ้นลูกทีมลิเวอร์พูลให้งัดฟอร์มออกมาดียิ่งกว่าเดิมสำหรับการพบแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศวันเสาร์นี้ ทีมของคล็อปป์คัมแบ็กกลับมา2ครั้ง2คราในเกมลีกที่เสมอกับแมนซิตี้ 2-2 สุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่ทั้งสองทีมจะโคจรมาเจอกันอีกครั้งในวันเสาร์ สัปดาห์ที่แล้วซิตี้แข็งแกร่งมากและเราไม่เล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุด ผมอยากเห็นเราเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดนั่นคงเป็นเรื่องดี อาจจะทำให้เซอร์ไพรส์ได้หากจู่ๆเราเล่นกันได้อย่างดีคล็อปป์กล่าว นักเตะทำได้ดีในหลายๆจุดในเกมนั้น แต่ก็ยังไม่ดีในบางจุด และผมรู้ว่าเราเล่นด้วยฟอร์มในระดับที่ต่างจากเดิมได้ ลิเวอร์พูลเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ FA คัพภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์เป็นหนแรกด้วยประตูชัยของดิโอโก้ โชต้าในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนที่แล้ว ก่อนหน้านี้นายกเทศมนตรีของเมืองลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ขอให้เกมรอบรองชนะเลิศย้ายสนามแข่งจากเวมบลีย์เพราะปัญหาเรื่องการคมนาคมในสุดสัปดาห์อีสเตอร์ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง FA ครับเป็นการแข่งขันอันยิ่งใหญ่นะ ก่อนหน้านี้เราเข้าไม่ถึงรอบรองชนะเลิศเลย ดังนั้นนี่เป็นหนแรกในรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ตอนนี้เรามาอยู่ในจุดนี้แล้วมันหมายถึงทุกอย่างสำหรับเรา ผมหวังว่าแฟนบอลจะเดินทางไปลอนดอนได้ ผมคิดว่ารถไฟหยุดวิ่ง และทำให้เรามีบรรยากาศของรอบรองชนะเลิศระหว่างแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลอย่างที่สมควร เจอร์เก้น คล็อปป์บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้พักข้างสนาม หลังเป็นสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอเบนฟิก้า กุนซือชาวเยอรมันเปลี่ยนนักเตะไป7ตำแหน่งในเกมเลก2ที่แอนฟิลด์และถึงแม้จะออกสตาร์ทด้วยดี แต่ก็จบเกมโดยที่เสมอไป 3-3 พวกเขาคว้าชัยมาในเกมแรกเลยผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 6-4 เข้าไปพบกับยาร์เอาในรอบรองชนะเลิศ การตัดสินใจ drop ซาลาห์ทำให้เกิดข่าวมากกว่าการพักนักเตะรายอื่น กลายเป็นคำถามให้คล็อปป์ต้องตอบในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามคล็อปป์อธิบายว่าดาวยิงชาวอียิปต์ผ่านการกรำศึกมาหนักจำเป็นต้องให้เขาได้มีโอกาสพักบ้าง เหตุผลที่โมไม่ได้เป็นตัวจริงก็เป็นเหตุผลง่ายๆ ใช่เขาลงสนามพบซิตี้แต่หลังจากนั้นก็หวังว่าเราจะมีเกมให้ลงสนามอีก 12 นัด คล็อปป์ให้สัมภาษณ์ เพราะอย่างนั้นถึงในพักเขาเมื่อเรามีโอกาสให้ปรับ line-up แค่นั้นเอง ต่อให้โมยิงมา 4 ประตูในเกมก่อนหน้านั้น เขาก็ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมเมื่อวานนี้หรอก มันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลย ไม่มีเรื่องอะไรให้สร้างเป็นข่าว ก็เพียงแค่จำเป็นต้องพัก โมลงสนาม 120 นาทีมา 6 นัดในเดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ ดังนั้นตอนนี้เราสามารถหลับตาลงแล้วพูดว่าใครแคร์แม้แต่เขาเองก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง เพราะอย่างนั้นถึงเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าหลายๆเกมเราให้เขาเป็นตัวจริงไม่ได้ จะมีเกมที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออก เขาเกลียดเรื่องนั้นมันชัดเจน ดังนั้นคนอาจคิดว่าจริงๆแล้วตลอดทั้งวันนี้ผมทำอะไรบ้าง ผมต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้ เมื่อไรที่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ชัดๆอยู่ว่ามันเป็นแบบนั้น และผมว่าเกมดังกล่าวก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว 100% หลังจากนั้นเราพูดคุยกันเรื่องการเสียประตูและอะไรทำนองนั้น ใช่ในตอนนั้นมันไม่ใช่การเล่นเกมรับที่ดี เราเงอะงะไปหน่อย และหวังว่ามันเป็นจังหวะล้ำหน้า ไม่ควรเล่นในแบบนั้นเลย แต่รวมๆแล้วความเข้มข้นของเกม แสดงให้เห็นว่าผมตัดสินใจถูกต้อง 100% ที่จะ rotation 7 ตำแหน่ง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ